ขอเจริญพร วันนี้ได้นำเอาสิ่งของที่เก็บไว้ หลังจากที่แบ่งถวายพระภิกษุสงฆ์สามเณรและเก็บไว้ การเก็บไว้นานก็จะทำให้วัตถุต่างๆมีอายุ วันนี้ก็แบ่งไปแจกจ่ายให้ ญาติโยมประชาชนทางอมก๋อยฝากทาง เจ้าหน้าที่ สื่อสารมวลชนได้นำไปแจกจ่ายเพื่อเป็นประโยชน์ต่อคนทั้งหลาย มีทั้ง ข้าวสารอาหารแห้ง น้ำมันพืชตลอดถึงนม กระป๋อง สิ่งของทั้งหลายทั้งปวงและยารักษาโรคเพื่อเป็นประโยชน์ต่อคนทั้งหลาย ดังนั้นทางวัดก็ได้ช่วยประชาชนได้เอื้อหนุนอุดหนุนทางวัด ทางวัดก็ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนญาติโยมทั้งหลายก็เป็นการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นการแบ่งปันน้ำใจสู่กับคนที่ ยากไร้หรืออนาถาหรือคนที่ช่วยตัวเอง ไม่ได้หรือ ขาดแคลนสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ก็อาตมาภาพก็มีความยินดีที่จะผ่านสื่อได้นำไปแจกจ่าย มอบให้ประชาชนทั้งหลายได้นำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อไป
มาอาจารย์มา